ครับก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ต่อไปเป็นบทที่ 4 ครับผม ก็มีบทนำครับในการเขียน มันจะเป็นโปรแกรมการเขียนเพื่อควบคุมการตัดสินใจหรือเงื่อนไขนะครับ บทนำมีบอก แล้วก็วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมครับ ก็ 1 2 3 4 5 ครับ ก็ข้อที่ 1 ครับ ผู้เรียนสามารถอธิบายหลักตรรกศาสตร์เบื้องต้นครับ 2 ผู้เรียนสามารถอธิบายลักษณะการทำงานของคำสั่งควบคุมการตัดสินใจทั้ง 4 รูปแบบได้ 3 ผู้เรียนสามารถเขียนผังงานโปรแกรมคำสั่งควบคุมการตัดสินใจทั้ง 4 รูปแบบได้ครับ 4 ผู้เรียนสามารถเขียนโปรแกรมโดยใช้คำสั่งควบคุมการตัดสินใจทั้ง 4 รูปแบบได้ครับ 5 ผู้เรียนเห็นความสำคัญถึงการใช้คำสั่งควบคุมการตัดสินใจครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีสาระการเรียนรู้ก็ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็สุดท้ายก็สรุปท้ายบทนะครับ เรามาเริ่มที่สาระที่ 1 กันนะครับ ตรรกศาสตร์เบื้องต้นกับหลักการตัดสินใจ เอ้ย หลักการเขียนโปรแกรมควบคุมการตัดสินใจนะครับ ก็มีอธิบายต่างๆครับ มีตารางนะครับผม ก็การใช้ add ใน PHP แล้วก็ตัวย่อของมันครับ แล้วก็มีการใช้ or นะครับ ก็ตัวย่อเหมือนเดิมครับ การใช้ operator แล้วก็มีข้อมูลต่างๆ มีสี่คำสั่งก็ if แล้วก็มีทางเลือกเดียว แล้วก็ if แบบ 2 ทางเลือก if แบบหลายเงื่อนไข แล้วก็ switch นะครับ ต่อไปสาระที่ 2 กันนะครับ คำสั่ง if แบบทางเลือกเดียวครับ ในนี้ก็จะมีเป็นอธิบายต่างๆครับ แล้วก็มี flowchart ของมันในแต่ละอันนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ มีกรณีมี if เพียงตัวเดียว คำสั่งไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องหมายปีกกาครับ แล้วก็แบบมีแบบใส่ปีกกากับไม่ใส่ปีกกานะครับ แล้วก็คำอธิบายของในข้อตัวอย่างนี้ครับ แล้วก็มีอัลกอริทึมด้วยนะครับ ข้อมูลต่างๆก็สามารถมาดูได้ครับผม ต่อไปเป็นสาระที่ 3 ครับ คำสั่ง if แบบ 2 ทางเลือกครับ เหมือนเดิมครับ มีอธิบายครับผมแบบ if แบบ 2 ทางเลือก มีflowchart ครับ แล้วก็มีตัวอย่างการใช้ if else ครับผม สามารถดูได้ครับ มีผลลัพธ์ให้ดูด้วยครับ แล้วก็มีคำอธิบายเหมือนกันครับกับอันเมื่อกี้ครับผม แล้วก็มีอัลกอริทึมในการบอกด้วยครับ ครับ ต่อไปก็เป็นคำสั่งที่ 4 ครับ if แบบหลายเงื่อนไขครับผม ก็มีเหมือนเดิมครับ มีคำอธิบาย มี flowchart ให้ดูครับ มีตัวอย่างด้วยนะครับ แล้วก็คำอธิบายของตัวอย่างนี้ครับ แล้วก็อัลกอริทึมครับผม ก็สามารถดูประกอบตัวอย่างได้ครับ ต่อไปเป็นอันไหนอะ อันที่ 5 ใช่ไหม เออ ก็เหมือนเดิมครับ มีรูปแบบในต่างๆครับ รูปแบบเบรก แล้วก็มีอธิบายต่างๆครับ อันนี้จะไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้นะครับ ต้องสังเกตดีๆด้วย แล้วก็มีflowchart ให้ดูด้วยนะครับ โคตรหลายเงื่อนไขเลย แล้วก็มีตัวอย่างครับผม แล้วก็คำอธิบายเหมือนกับข้อเมื่อกี้ แล้วก็อัลกอริทึมครับ ต่อไปเป็นอันที่ 6 ครับ การใช้คำสั่งเบรกร่วมกับสวิตช์ครับ เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นอันที่ 4 ครับ สรุปท้ายบทที่ 4 ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะยัดใส่ในสรุปท้ายบทนะครับ ก็สามารถมาดูสรุป ถ้าขี้เกียจก็มาดูสรุปท้ายบทอันที่ 4 ได้ทันทีเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอจบการแนะนำเว็บของผมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ